สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ โอกาสนี้ เมื่อนี้กะ ทางช่องเสียงเขียบ Channel กะ กลับมาพบมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่าครับ โดยได้นำตัวเลข น่าจะมาของผู้เฒ่าเฝ้าสวนตามที่เคย มาเสนอ ให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมกันนะครับเนาะ คลิปก่อนเนี่ยผมได้ เอาตัวเลขน่าจะมาเป็นหลัก หลักตัวที่เกี่ยวข้องมา สี่หลักครับก็มี หลัก6หลัก7หลัก8หลัก9นี่แหละครับแล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง กับ ตัวเลขน่าจะมากับมีอีก กลุ่มหนึ่งก็คือมี8มี9มี0มี1มี2มี3ครับพี่น้องครับเบิ่งแล้ว มันก็ยุ่งปาน อย่างเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ คลิปนี้เฮากะสิมาเริ่มกระชับเอาตัวเลขน่าจะมา หรือกลุ่มเลขเด่น ตัวใหม่ เข้ามาเพื่อว่าสิมาตัดหรือ จำกัด ตัวเลขให้มันหน่อยลงไปเรื่อยๆจังซี่นะครับ แล้วท้ายที่สุดแล้วมันสิเหลืออยู่จักประมาณกี่ตัวกี่ชุดเนาะครับเนาะ คลิปที่แล้วเนี่ยเฮาได้เสนอกลุ่มนี้ไปครับ ก็ บัดที่นี้เฮาสิเอา เด่น ชุดต่อไปมา ผมได้เฮ็ดแบบนี้ครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งแบบ กะตัวยังหน่อยอยู่ป่านนี้มันสิมี คือยัง ชุด ที่ว่านี่ที่เกี่ยวของ นอกจากหลัก6หลัก7หลัก8หลัก9แล้ว ก็เด่นหนึ่งก็คือที่ผมบอกไปสักครู่นี้ก็มี8มี9มี0มี1มี2มี3มี4บานี้เด่นชุดที่2ครับ เด่นชุดที่2ก็สีเดเอาเข้ามา จับกัน จำกัดพื้นที่ขออภัยครับจำกัด ตัวเลขเข้าอีก ให้มันน้อยลงไป โอ้ อาจจะมีเสียง คนเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นเว้าดังแน่จักหน่อยหนึงครับ มองดูแล้วอาจน่าจะเป็นพ่อค้าขายของครับ เป็นคนทำมาหากิน แบบขยันขันแข็ง เสียงกะดังนิดนึงบ่ว่ากันนะครับเนาะ ป่านนี้กะ เด่นชุดที่2นี่ครับก็มี นะครับเนาะ มีเลข6ครับ 7แล้วก็ เลข 0เลข8เลข9ครับ ชุดที่2นี่ก็ มีเด่น6 7 0 8 9ครับ เฮามาสังเกตเบิ่งว่าเลขมันมาชนกันครับ เริ่มชนแล้วครับป่านนี้มองเห็นเลขชนเนาะครับเนาะ มองเห็นเลขชนมันก็สิไปชนกันก็คือมีเลข8อ้าว ปากกา เลข8เลข8ชนกันครับ เลข 9ชนครับ เลข0ชนครับ เริ่มชน3ตัวครับ ในสูตรนี้ครับ มาที่นี่ เฮากับมาจับเบิ่งว่าที่เกี่ยวของอยู่นี่ครับ มันสิมีตัวใดนะครับบัดนี้ เฮาก็สิค่อยกระชับไปจังซี่เรื่อยๆครับคันสิเฮ็ดแบบสรุป แบบรวดเดียวเลย ก็ได้อยู่คือกันครับแต่ว่ามันบ่ตื่นเต้น อยากให้ พี่น้องเฮามีเวลาได้คิดพิจารณาไปพร้อมๆกันนี่ จัก โดนๆเพื่อ สิเป็นการ ได้มีเวลาได้คิด ตัวมักตัวบ่มัก โดนๆครับมันจังสิบ่พลาด ผมคิดว่าจังซั่นพี่น้องสิว่าจังใด บ่รู้คือกันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็สิเอาเลขชน ในเลขเด่นนี่ มากระชับพื้นที่ให้ พี่น้อง แฟนหวย ได้เห็นกันครับเอาเริ่มเนาะครับเนาะ ตัวแรกนี่มันไปชนที่8เอา8ก่อนครับ8มีไสเนี่ยครับนี่เกี่ยวกับ8ตรงนี้เขาก็สิขีดเส้นใต้ไว้ครับโดยเขาสิบ่ตัดครับ เขาสิใส่วิธีนี้ครับ คือคลิปก่อนๆนี่แหละครับอัน สมัยก่อนๆ ผมเพิ่งกลับมาเฮ็ดคลิปใหม่ครับตะกี้ก็ผมก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเผอิญว่ามันมีปัญหา กะปัญหานั้นก็ได้แก้ไขไปในระยะที่พ่อกลับมาเฮ็ดคลิปได้ครับ นี่แหละครับเกี่ยวกับ8นะครับเนาะ นี่ครับ ที่ตัวเด่นชุดที่2เพิ่นมา ชนกับชุดที่1นี่ครับ ยังมีเด่นอีก อยู่ประมาณจัก 2-3 ชุดนี่แหละ ชุดเด่นนี่ครับกะสิเอามาประกบแล้วก็มาตัดกันออกไปจังสิมาขีดเส้นใต้ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับ จนกว่า เฮาสิเห็น เบิดสูตร ไอ้สูตรหลักนี่ก็คือสูตรนี้แหละครับมีสูตรเดียวบานี้เขาเอาเด่นมาประกบเอา ขั้นสิเฮ็ดเป็นชุดเดียวสรุปเลยมันบ่ตื่นเต้นครับ คลิปต่อไปก็สิเอาเด่นชุดที่3เข้ามาประกบครับ อ่ะบานี้ชุดต่อไปครับที่ชนนะครับก็คือเลข9ครับ นี่ครับเลข9 9ครับชนครับ บานี้ตัวไหนเกี่ยวของกับเก่าเอาขีดต่อไปครับ9 9 9 9 9 9 9และก็9นี่ครับ รู้สึกว่า เขามองไปแล้วมันกะ กระชับพื้นที่ลงเหลืออีกอยู่ ตอนนี้ก็คือ เหลือศูนย์ครับชนครับพี่น้องว่าโอ้ยเจ้าเฮ็ดจังไดก็คือหลายอยู่คือเก่าว่าสัตว์เดี๋ยวครับเดี๋ยว ใจเย็นๆครับ เฮาสิมีชุดประกบมาอีกชุด อย่างที่ผมบอกไว้นะสิมีอีกอยู่จัก2หรือ3ชุด กระชับเข้าไปให้เหลือหน่อยที่สุดแต่ว่าบ่ลบของเก่าออก ให้พี่น้อง มองไปที่ มีเลขเด่นอยู่ในใจของพี่น้องอยู่แล้วว่าไอ้พวกที่ว่าได้ขีดไว้ หรือ ตัวเลขที่ขีดไปแล้วจังซี่มันสิไปเข้ากับเลข เจ้าของมักตัวเลขที่เจ้าของมักมีในใจอยู่แล้วครับนี่คือสูตรของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนำเสนอโดยทางช่องเสียงเขียบ Channel นี่แหละครับ บาที่นี่กะมีเลข0ที่เกี่ยวของนะครับเนาะที่มาชนครับก็มี60 70ผู้ที่มีเลขดับบาดครับอยู่ในใจ นะครับเนาะ ไอ้ดับอยู่นี่ผมก็มีอยู่แต่ว่าผมกับว่าท่านไหน สรุปนะฮะอันนี้สรุปเด่นก่อนโอ้บ่แม่นสรุปนะครับเสนอเด่นก่อนครับ ต่อไปคลิปต่อไปผมก็สิเสนอเด่นชุดที่3ที่4ไป จนกว่าสิเบิดแล้วกะ จังสิมาเฮ็ดเป็นเลข ดับเลขบ่น่าจะมา ต่อไปอีกที่หนึ่งเพื่อสิให้ตัวเลขนี้มันน้อยลง ว่าเฮา สิตีลังกาหรือเฮาสิมีเฮกันกะ ค่อยเบิ่งตอนต่อไปเนาะครับเนาะ นี่แหละครับกะสรุป สำหรับมื้อนี้กะโอ้บ่แม่นครับ สรุปสำหรับคลิปนี้ กะสิได้เลขประมาณจังซี่แหล้วครับ กะมี ติด8ติด9ติด0นะครับเนาะ ก็มี68 78 88 89ติดเก้าก็มี69 79 89 99แล้วก็มี ติด0ก็มี60 70 80 90นี่ครับ กะ พ่อสิ กระชับพื้นที่เข้าไปได้เติบหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังอีกอยู่ คือว่าชุดนี้เฮาสิบ่ได้กลับไปวงเขาอีกแล้วบ่ได้ไปขีดเขาอีกแล้วก็คือ61 62 63 64 71 72 73 74นี่ครับ ชุดนี้เฮาสิบ่ ได้กลับ ไปขีดเขาอีกแล้วบาดนี้ ขีดต่อไปก็คือเฮาสิมาขีดซ้ำเข้าไป ให้ชุดที่เฮาขีดไว้เนี่ยครับ มันก็สิมีเด่นอีกเด่น3เด่น3เด่น4แล้วก็ยังสิมี ดับบาดนี้ บ่น่าจะมาเลขตัวเลขบ่น่าจะมาเพิ่มเข้าไปอีกครับ เพื่อสิให้ตัวเลขเฮาได้หน่อยลงครับ ก็ท้ายนี้เฮากับบ่มีอีหยังหลายครับ ฝากพี่น้องก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อสิเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป ได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไป ข้างหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งก็ อยู่ดีมีแห้งกันสู่ๆสู่คนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ